เนี่ยมาถึงแล้ว DUBUA Cafe เหมือนคนเยอะ คนโคตรเยอะเลย ไม่ใช่เยอะธรรมดา ขนาดที่จอดรถกว้างนะเนี่ย นี่ก็ สามโมงสี่สามนาที เปิดถึงหกโมง กะทิฮะ จิมกะทิ
เอาน้ำส้มอะไรก่อนไหม
โอ้โห นี่ มีเครื่อง
ไก่หรืออะไรเนี่ย
ไก่ฮะ อันนี้ก็เหมือนคาเฟ่นะ หมี่มีหมี หมีมีหมี่ หมีมีหมี่นะเนี่ย หมีมีหมี่ นี่เรามาโซนคาเฟ่นะฮะ โซนนี้ก็บอกว่า ขนมหวานอร่อย นี่บรรยากาศโดยรอบ นี่ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปในคาเฟ่ บอกว่าเบเกอรี่อร่อยจริงหรือเปล่าไม่รู้ คนเยอะมาก มีที่นั่งหรือเปล่า
รีวิวได้ไหม
อืม มาเลย
เปิดอัดยัง อันนี้นะคะ เมนูชื่อ
ส้ม
ส้มจี๊ดกุหลาบมอน
มันจะออกเปรี้ยวๆซ่าๆทุกคนเหมือนมีโซดา แต่ว่ามันมันมันตื่นมากเลย มันตื่นมาก
อันนี้แม่ชอบแม่ว่ามันกินแล้ว
อันนี้ อันนี้เป็นนมคาราเมลนะทุกคน แล้วก็มันจะมีแบบน้ำตาลตกแต่งข้างหน้า อันนี้เราสั่งเป็นหวานปกติเนาะ มันก็จะหวานเกินไปนิดนึง ถ้าใครมาก็แนะนำหวานเจ็ดสิบห้าน่าจะกำลังดี ว่าไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเขามีให้เลือกความหวานด้วยเหรอ
ใช่ค่ะสำหรับนมเขามีให้เลือกนะว่าจะเอาหวานกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
เดี๋ยวแม่ของแม่แม่ว่าอันนี้เปรี้ยวดี
ก็อันนี้มาการอง มันมีให้เลือกหลายรสมากทุกคน แต่เราเลือกมาหกรส ก็คือมีประมาณนี้ มันชิ้นละยี่สิบเองอะทุกคน มันเป็นประมาณยี่สิบเอง ซึ่งเรา
ปกติข้างนอกเท่าไหร่อะลูก
ปกติมันจะชิ้นประมาณหกสิบเนาะ ถ้าแบบอ้างอิงจากพวกแบบดาราเทวี ลาดูเล่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้มันชิ้นละยี่สิบเองอะทุกคน ซึ่งเราเลือกรสอะไรมาบ้างนะ
มามีรสอะไรบ้างอ่ะจำได้ป่ะ
ก็จะมีที่เราเลือกมามีช็อกโกแลต โอวัลติน เสาวรส บลูเลมอน เป็นราสเบอร์รี่ แล้วก็ชาเขียวค่ะ <laughs> เลือกภาษีล้วนๆเลย
อ่าโอเค
ก็เดี๋ยวมาชิมเนาะว่าเป็นยังไง อันนี้มันเป็นรสช็อกโกแลตนะทุกคนกัดไปแล้วมันอร่อยดีนะข้างในมันหนึบๆแบบช็อกโกแลตแต่ว่ามันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะสำหรับช็อกโกแลตแม่ blue lemon เป็นยังไงบ้าง
อืม ของของแม่ blue lemon ก็คือต้องกินที่แป้งอย่างเดียวมันหวานเนาะแต่พอกินพร้อมกับไส้ครีมอะไรราสเบอร์รี่เหรอ
อืมอืม
มันอร่อยนิ่มนวลเดี๋ยวสงสัยต้องซื้อกลับบ้านแล้วล่ะที่สำคัญ
มันอร่อยนะมันโอเคอ่ะทีละยี่สิบ
ทุกคนมันไม่แพงเพราะเราซื้อที่อื่นอ่ะเล็กกว่านี้แล้วก็แพงกว่านี้ด้วยเนาะอ่ะ
มันอร่อยนะทุกคนมากินกันได้
นี่คือรสชาเขียว
ชาเขียว
นี่รสชาเขียวนะ
ลองกินดูป่ะป๊า
อ่า แป้งแบบ
มันมีอะไร
กรอบๆนุ่มๆมันกรอบนอกนุ่มในนะ
อืม แต่ไส้มันจะหนืดๆเนาะ
ใช้ชาเขียวเพิ่ม ชาเขียวจริงๆอ่ะ
จริงเหรอ
กรอบชาเขียว
โหเหรอ
ขม ขมนิด หวานไม่เยอะ
ให้กี่คะแนน
ไม่ค่อยหวานมาก คะแนนความหวานคืออะไร
ไม่คะแนนอร่อย
อร่อยดิ
อร่อย ถ้าห้านะสี่
อืม
เนาะเพราะว่ามัน รู้มันยังยังไม่ที่สุดมันยังไม่ต้องสิบแต่ว่าถือว่าโอเคเลย
แต่มากะลองที่นี่มันไม่หวานทุกไส้เลยมันโอเค
แต่ถ้าเทียบกับราคานะ
คุ้มมาก
ให้เต็ม
เต็มเลยห้าเต็มห้าสิบเต็มสิบเลย
ทีละเท่าไหร่
เพราะว่าชิ้นละยี่สิบบาท
อืมอ่ะ
แต่ถ้าเป็นที่อื่นถ้าที่เคยกินอ่ะชิ้นประมาณหกสิบนะเนี่ยไซส์เนี้ยเลยไซส์นี้เลยนะ
ทีละหกสิบ
แต่นี่ถือว่าคุ้มค่า ราคา โอเค
ก็อยากให้ทุกคนมาลองเนาะ
โอเคเลย
ที่ไหนคาเฟ่นี้ที่ไหน
อันนี้เดอบัวเอ้ยไม่ใช่ DUBUA ดูบัวแต่พูดเป็นภาษาฝรั่งเศส
ดูบัว
<laughs>
ป้าแล้วก็
DUBUA
น้ำนี่ก็ไม่แพงนะ
DUBUA ดูบัวด้วย
น้ำเนี่ยก็ขวด
นะ
สถานที่มันกว้างนะแล้ววันนี้เราก็ใส่ส้นสูงมาไม่ได้เตรียมพร้อมไม่คิดว่ามันจะกว้างขนาดนี้เนาะพอมาถึงก็หิวน้ำก็ไปซื้อก็คิดว่าขวดหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบห้าบาทนะจุ๊บ
อืม
นะพอไปถึงก็ถามเขาว่าเออก็คือเราจะซื้อขวดเดียวเพราะเราขี้เกียจถือหนักเนาะพอดูเสร็จมันก็บอกว่าสิบบาทคือราคาเนี่ยไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเลยก็เลยจะแนะนำนะว่ามัน
ไม่มีเก็บค่าเข้าด้วย
ไม่มีเก็บค่าเข้าด้วยนะคะคือค่าผ่านประตูแล้วไม่มีแนะนำเลยนะคะแล้วว่าทำไมคนถึงเยอะพอเข้ามาก็น่าจะมีสามส่วนที่สำคัญก็คือส่วนแรกก็คือของกินราคาไม่แพงแล้วก็อร่อย
แนะนำนะ
อันที่สองก็คือมีความเป็นธรรมชาตินะก็คือมีอย่างเช่นไก่มี เป็ดมีวัวมีเอ่ออะไรนะห่านเนาะอันนี้ก็คืออ่าใกล้กรุงเทพเด็กๆก็เลยเยอะอันนี้ก็เลยอันที่สองนะอันที่สามก็คือมันเป็นส่วนเขาเรียกว่าคลองไหมป๊าป๊าเนี้ย
วัว
อืม
เออเป็นคลองแล้วก็คือเขามีเป็ดให้ปั่นแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยคือปั่นฟรีด้วยนะ
ลอง
อันนี้อร่อย
แล้วก็ไปต่อคิวอันนี้
ช็อกโกแลต
โอนติน
ก็น่าจะเป็นสามอย่างที่เป็นจุดแข็งของที่นี่นะคะลองมากันนะคะเพื่อน
นี่จะเป็นบิลค่าเสียหายวันนี้นะวันนี้เราสั่งแค่ น้ำสองแก้วกับมากะลองกี่ชิ้นหกมากะลองหกชิ้นนะฮะเนี่ยความเสียหาย ถือว่าถูกมากถ้าเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวทั่วไปนะถือว่านี่แหล่งท่องเที่ยว ราคา ปกติมันสูงกว่านี้ถ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ
รอไม่นานด้วย คนเยอะแต่รอไม่นาน
เนี่ยฮะสองร้อยเจ็ดสิบ โอเคเลยนะสองร้อยเจ็ดสิบนะ
เข้ามาตอนแรกตกใจนึกว่ารอนานนะ
อืม
คนเยอะแต่รอไม่นานเลย
ป๊าป๊านะ
ใช่
แป๊บเดียว
ตอนแรกจะถอดใจจะวนรถออกแล้วก็รถเยอะมากที่จอดนี้ แทบจะไม่มีเมื่อกี้จะวน
รถอะไรอะกาแฟเหรอ
จะวนรถออกแล้วพอดีเจอที่จอดพอดีเลยเออจอดแล้วเข้า
กินได้นะ
สงสัยไปวัดมาป๊าป๊า
มา เออเข้ามาก็คนก็เยอะนะแต่ว่าสถานที่มันกว้างมันทำให้ความแออัดอ่ะมันดู มันดูน้อยลงมันไม่แออัดเยอะเพราะว่าสถานที่ที่นี่อ่ะกว้างมาก นะฮะแนะนำนะฮะใกล้ๆกรุงเทพเองนะฮะ DUBUA Cafe ถ้าฝรั่งเศสก็เรียกว่า DUBUA Cafe ที่เราออกจากคาเฟ่นะฮะมาเดินข้างนอกนะฮะ นี่ฮะ บัวฮะนี่ดูนะฮะ กว้างใหญ่ไพศาลมาก กว้างมาก มีเรือถีบ นี่
ป๊าตัวเองก็ลูกไปปั่นจักรยานน้ำไป
ข้างนอกนะฮะ บรรยากาศ นะฮะ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงนะฮะ แดดร่มลมตกฮะบรรยากาศดีมากเลย โดนัลด์ดักก็มีนะฮะ
นึกถึง เอ็ม เค
DUBUA Cafe นะก็อยู่ในอำเภอนครชัยศรีนะจังหวัดนครปฐมนะฮะ ห่างจากกรุงเทพนะไม่เท่าไหร่ฮะประมาณสามสิบกว่ากิโลนะฮะ ก็ถ้าขับรถมาก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะครับสถานที่กว้างขวางฮะที่จอดรถเยอะนะครับ แต่วันที่เรามาเนี่ยคนคนค่อนข้างเยอะนะฮะ ค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าพอเข้าไปข้างในเนี่ยมันไม่แออัดเพราะว่าสถานที่มันกว้างนะครับ ก็จะข้างในก็จะมีร้านอาหารชื่อหมีมีหมีนะแต่เราก็ไม่ได้เข้าไปนั่งกินนะฮะเพราะว่าคนเยอะไม่มีโต๊ะนะครับ เราก็ ไป นั่งที่คาเฟ่แทนชื่อ DUBUA Cafe ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับสถานที่ นะครับ มีพวกเบเกอรี่กาแฟชาน้ำดื่มอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่ารสชาติเนี่ย รสชาติเนี่ยดีกว่าราคา นะ ค่อนข้างดีเลยโดยเฉพาะมากะลองเนี่ยลูกสาวชอบนะก็กินหลายที่แล้วถือว่าที่นี่รสชาติดีมากนะราคาก็ถูกด้วย นะครับสถานที่ข้างในนะฮะก็ กว้างขวางแล้วก็มีมุมถ่ายรูปให้เยอะนะแต่วันที่เราไปเนี่ยยังไม่ถึงฤดูที่บัวออกดอกนะทำให้มันมันดูไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่นะมันก็เขียวๆไปหมดเลยนะฮะแต่ถ้าถ้าไป ตรงฤดูที่ดอกบัวออกดอกเนี่ย ผมว่าน่าน่าจะสวยนะสีสันเนี่ยน่าจะแบบ มีหลากหลายเนาะ แต่ว่าไปช่วงนี้ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง นะครับ ก็ยังไง ก็ถ้าใคร ไปนะก็แนะนำเลยนะครับ ร้านกาแฟ ราคาดีรสชาติเยี่ยม นะครับ ก็มุมถ่ายรูปเนี่ยก็ แล้วแต่เลือกได้เลยนะมุมครับอย่าลืมนะฮะกด Subscribe และแชร์ให้ครอบครัว NJOY ด้วยนะครับ